ตาเดินได้ในวันนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆแต่ละคนนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ส่งให้กำลังใจให้กับน้องๆนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ เอายิ้มให้กับกล้องหน่อยแล้ว ไม่ต้องรีบนะคะ อ๋อส่งหัวใจด้วย โอ้ น่ารักมากเลยนะคะสดใสทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยค่ะ นี่เลยนะคะหนูน้อย ออโต้นะคะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ หลายกิจกรรมเลย ไหนว่างานไม่เล็กนะคะฟอเรามันแบบสั้นไปเลย ต้องขยายฟอแล้วค่ะคุณต้นคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณมาก พร้อมนะหนึ่งสองสามเย้ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆในแบบนางแบบค่ะ